เปิดตัวไปแล้วฮะสำหรับ iPhone Air ผมดูโฆษณาทางทีวี ของตัวเนี้ยผมเห็น เขามีนิ้วคนอันหนึ่ง แล้วก็ทำ iPhone Air ให้มันวางอยู่บนนิ้ว แล้วก็แสดงความ บางเฉียบบางเบาอะไรกันแล้วแต่ โฆษณาสไตล์ Apple เขานะฮะ ถ้าผมมาคิดถึงโทรศัพท์ตัวเองฮะ Samsung Galaxy A02 ที่เคยเล่าไปแล้วว่าได้จากสวมา ไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภานะคือคนสูงวัย เขาอาจจะใช้ไม่เป็น เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าน่าจะทำได้ง่ายก็อยากจะได้ฟีเจอร์เรื่องสุขภาพมา แต่จริงๆนั้นมันน่าจะวุ่นวาย เขาเลยมา ไม่ได้ใช้แล้วผมว่า ให้ผมมาผมก็ใช้ ผมดูลักษณะเนี่ยไซส์นะ ใกล้เคียงกัน ผมก็เลย ย้อนกลับไป ที่เว็บ ว่าไอซีรีส์เนี้ยผมเรียกเวอร์ชันดีกว่า มันจะมีเวอร์ชันใหม่ออกมาไหมสำหรับ โมเดลของผมเนี่ย Samsung เนี่ย ปรากฏว่ามันมี ใหม่ออกมาซึ่งเป็น A07 แล้ว คราวนี้ผมก็เทียบสเปคกันเลย ไซส์ก่อนนะ รู้จากไซส์แล้วเนี่ย ตามภาพเนี่ยขนาดเนี่ย iPhone เนี่ย บาง และสั้นกว่า น้ำหนักน้อยกว่า สูง 152 156 iPhone มิลลิเมตรนะ Galaxy A07 167 ความกว้าง iPhone 74 อันนี้ 77 น้ำหนัก iPhone 165 Galaxy 184 ความหนา iPhone ก็บางกว่า iPhone 5.64 Galaxy 7.6 ทุกอย่าง หนาน้อยกว่า กว้างน้อยกว่า สูงน้อยกว่า น้ำหนักน้อยกว่า น้อยกว่าหมดสำหรับ ขนาดของ iPhone Air แต่มาดูราคาครับ ไอ้ไซส์เนี่ยมันน้อยกว่าหมดจริงครับแต่มันก็ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะฮะ2มิลลิเมตร3มิลลิเมตรลองไปดู ไม้บรรทัดที่มัน จะสักเท่าไหร่ น้ำหนัก165 กรัมกับ184 กรัม ก็ลองไปเทียบดูว่า น้ำหนักมันขนาดไหน แต่ A02 เนี่ยผมไม่ได้ไปดูสเปคที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมจับครั้งแรกเนี่ยมันเบากว่า iPhone ปกติอยู่แล้วโอ้ผมเคยจับ iPhone ปกตินั้นหนักแต่ไม่รู้ว่าอาจจะผิดก็ได้นะเพราะว่าคนก็ซื้อมาเนี่ยเขาใส่เคสมาไง จับรวมเคสด้วย แต่ผมดูของผมเนี่ยมันทั้งบางและเบาฮะ เพราะวัสดุเนี่ยมันเป็นพลาสติก คือผมไม่มีปัญหากับพลาสติก ผมชอบซะอีกเพราะว่า คือผมมันไฟดูดง่ายอ่ะเรียกว่าไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้ง่าย ยกตัวอย่างสั้นๆกันเดี๋ยวจะไปเล่าซีรีส์ยาวๆคือ อย่างไปห้างสรรพสินค้ารถเข็นห้างเนี่ย ถ้าไม่จับที่จับรถเข็นน่ะ ซึ่งอยู่มันจะมีที่จับที่เป็นพลาสติกใช่ไหม ถ้าไม่จับตรงนั้นเนี่ย บางห้างเนี่ย จับตัวรถเข็นเนี่ยดูด มือนี่ชักออกเลย ถ้าผมซื้อ iPhone มาผมไม่มั่นใจว่าในบ้านทุกห้องเนี่ยไฟจะดูดหรือเปล่าบางส่วนของบ้านไฟก็ไม่ดูดแต่บางส่วนเนี่ย บางห้องของบ้านอาจจะดูดก็ได้เพราะว่าน่าจะเป็นไม่ใช่เป็นพลาสติกอยู่แล้วดูจากรูปเนี่ย คราวนี้มาดูที่ราคาบ้างครับ iPhone เนี่ย เขาเริ่มต้นราคาที่ 39,900 39,900 Mac mini ผมซื้อมา 20,000 กว่าเท่านั้นเอง อันนี้หาจอต่อเองนะ รวมกันไปแล้วก็ไม่ถึง 30,000 หรอก เทียบไม่ได้หรอกอันนั้นนะพูดเฉยๆ 39,900 ครับ เริ่มต้นที่ สำหรับ Galaxy A07 2999 ตีว่า 3,000 ส่วน iPhone ตีว่า 4,000 แล้วกัน เอ้ยตีว่า 40,000 แล้วกัน <laughs> ต่างฟ้ากับเหวฮะ ถือถ้าต่างกันแบบเนี้ยสเปคข้างในอย่างเช่น ความคมชัดของภาพต่างๆนานาคงไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ไม่ต้องไปดูแล้วครับแบบนี้ ราคาแบบนี้มันก็ต้อง iPhone ก็ต้องเหนือกว่าอยู่แล้วอะ เหนือกว่า แต่ว่ามันจะอาจจะเกินความจำเป็นของใครบางคนก็แล้วแต่นะอันนี้อีกเรื่องแต่ผมเชื่อว่ามันก็เหนือกว่าอยู่แล้วเราก็ดูจากราคาก็รู้ของ 3,000 กับของ 40,000 นะ เทียบกันไม่ได้ตรงนั้นนะ เอาเรื่องรูปร่างหน้าตากันต่ออีกสักหน่อยอะเรื่อง ขนาดของกล้อง คืออะไรก็ได้ที่มันอยู่ข้างหลังอะ ตัวที่ผม ถืออยู่ก็คือ A02 เนี่ยไอ้ส่วนของกล้อง section ของกล้องทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่นูนขึ้นมามากเอานิ้วปาดนี่แทบไม่รู้สึกว่ามันนูนขึ้นมาเลย แล้วถ้าเราเอา ด้านหลังของตัวโทรศัพท์เนี่ยวางไว้กับพื้นเนี่ย แล้วมอง ไปเนี่ยเราจะไม่เห็นว่ามันเพเยิบเงือบงาบเลย ไม่มีส่วนเพเยิบขึ้นมาเลยถ้ามองด้วยตาเปล่า แต่ iPhone Air เนี่ยผมหารูปด้านข้างไม่ได้มั้ง ผมเลยไม่เห็นว่าด้านข้างของตัวส่วนไอ้ส่วนที่เป็นกล้องทั้งหมดเนี่ยมันนูนขึ้นมาเท่าไหร่ นูนจากพื้นหลังขึ้นมาเท่าไหร่ ได้แต่รูปด้านหลัง ส่วน A07 Galaxy A07 เนี่ย ผมเห็นด้านข้างนิดนึง ตามรูปนะ ก็นูนขึ้นมาพอสมควร ซึ่งเทียบกับ A02 แล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะนูนขึ้นสูงกว่า A02 คือผมมีความคิดว่าไอ การออกแบบที่ทำให้กล้องนูนๆน่ะซึ่งผมเห็นก็มีหลายอันที่มันนูนนะ ผมว่ามันไม่สวยเลย แต่มันคงจะต้องแลกกันด้วยความสามารถในการ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอให้มัน ระเบิดเถิดเทิงอะ ก็ต้องแลกมาด้วยความนูนของกล้องละมัง เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ย การออกแบบที่กล้องเลียบไปกับ section กล้องเนี่ยเลียบไปกับตัวแผงหลังของตัวโทรศัพท์เนี่ย ยังไงก็ดูสวยกว่าอยู่แล้ว และอย่างที่ผมบอกถ้าเราไปวางไว้กับพื้นเนี่ยเอาพื้น วางไว้กับโต๊ะเนี่ย เอาด้านหลังของตัวโทรศัพท์วางเนี่ย มันเพเยิบอยู่แล้วฮะ ถ้ากล้องเราถ้า โทรศัพท์เราไม่ต้องใส่เคสเลยนะ วางแบบพื้นๆเลยมันเหมือนแบบ โต๊ะเก้าอี้ที่มันขามันไม่เท่ากัน ซึ่งการวางแบบนี้ไม่สวยอยู่แล้ว แต่ผมไม่ทราบว่าเวลาใส่เคสไปแล้วมันก็ อาจจะทำให้มันเท่ากันหมดหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ ผมไม่ได้มีความเชี่ยวชาญการใส่เคสถอดเคสนะ ว่ามายังไงผมก็ใช้อย่างนั้นเลย ส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ A02 เนี่ยไม่ได้ใส่เคสนะ เขาใส่เพียง เขาเรียกว่าอะไรกระจกที่กันหน้าจออะไรอย่างนั้นนะ screen protection หรืออะไรสักอย่าง แต่ตัวเคสที่เป็นพลาสติกหรืออะไรเขาไม่ได้ใส่มันเป็น ตัวเพียวๆมันเลย คราวนี้ผมว่ามันไม่สวย แล้วเนื่องจากว่าผมไม่ได้ใช้อะไร มากมายอะไรอยู่แล้ว ผมว่าผมถือบางเบาแล้วก็ราคาถูกแน่นอนอยู่แล้วแล้วครับ ผมพูดมาขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดใครฟังของเก่าๆของผมผมก็ต้องสไตล์ผมมันก็ต้องตัว A07 อยู่แล้วฮะ 3,000 บาทครับเหลือเชื่อ ไม่รู้ว่าตัว A02 ที่เปิดตัวครั้งแรกนี่จะแพงกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ได้คุยคนย้อนกลับไป 3,000 มันถูกมาก คิดดูนะจาก A02 ถ้าเขาไล่เลขไปเรื่อยๆนะ 03 04 05 06 07 เนี่ย มันมาผ่านมาตั้งหลายรุ่นแล้วยังแค่ 3,000 อยู่เลยอ่ะ น่าคุ้มน่าซื้อจริงๆ น่าลองใช้จริงๆนะตัวนี้นะ ในความคิดส่วนตัวนะ ส่วนถ้าไปเคนขา iPhone เนี่ย MacBook Mac Air MacBook Air ไอซีรีส์ Air ของเขามันก็มีอยู่ในผลิตภัณฑ์อื่นอยู่แล้ว ใครใช้ก็รู้ ไอ้คำว่า Air ของเขามันเปรียบเทียบ เรื่องการบางเบาอะแต่ผมมีคำว่า Air อยู่อันหนึ่งที่ผมนึกได้คือว่า Adobe Air ฮะ ใครเล่นซอฟต์แวร์หรือใครเคยทดลองซอฟต์แวร์เนี่ย เคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ Adobe Air ผมไม่ทราบว่าอะไรมันเกิดก่อนกันนะ ไอซีรีส์ Air ของ ทางค่าย Apple กับ Adobe Air ไม่รู้ MacBook Air เกิดก่อนหรือว่า Adobe Air เกิดก่อน แหมผมสงสัย Adobe Air จังขอค้นซะหน่อยฮะ ผลปรากฏว่า ก็เป็นอย่างที่ผมจำได้จริงๆก็ต้องขอขอบคุณ ทาง Google เลยนะที่จะช่วย Verify ความทรงจำของผมว่าอันนี้มันยัง ไม่เลอะเลือนไป คือ Adobe Air เนี่ยมันเป็น Runtime Environment นะ Cross Platform Runtime Environment คือถ้าใคร มีความรู้ด้านซอฟต์แวร์บ้างอ่ะหรือเคย ลงซอฟต์แวร์มาบ้างก็จะรู้ครับว่า Runtime Environment นี่ก็คือ สมมุติว่า โปรแกรมเนี่ยที่สามารถสร้างมาเพื่อรันบน Windows เนี่ย มันก็จะรันบน Windows ได้แต่จะรันบน Mac ไม่ได้ แต่ถ้ามีตัว Runtime ขึ้นมา Cross Platform Runtime Environment เนี่ย ไอตัวเนี้ย มันก็จะเป็นตัวช่วยให้เราเอาซอฟต์แวร์ที่รันบน Windows เนี่ย ไปรันบน Mac ได้ โดยจะติดตั้งแยกต่างหากคือหมายความว่าติดตั้งตัว Runtime ก่อน เสร็จแล้วก็เอาซอฟต์แวร์ของที่เคยรันบน Windows ได้เฉพาะ Windows เอามารันบน Mac ได้คอนเซ็ปต์มีแบบนั้นซึ่งอันนี้ผมก็ ความทรงจำก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ยังนึกว่ามันประมาณนี้แต่ช่วงหลังนี้ผมไม่เห็นตัวนี้เท่าไหร่แล้วนะ Adobe Air เนี่ยที่แอปพลิเคชัน Adobe Air มันคงจะเป็นแบบ ไปทำในเป็นแอปพลิเคชันที่ ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละ ไอ้ตัวนี้ก็มี Air เหมือนกัน อันนี้คือ main เลย จุดสำคัญหนึ่งเรื่องคือเขาขายของกันยังไงเขาใช้คำโฆษณาในเว็บไซต์กันยังไงครับของ 40,000 กับของ 3,000 มาดูที่ iPhone Air ก่อนนะ การออกแบบ อนาคต ให้ความรู้สึกอย่างนี้นี่เอง ถูก ตามสไตล์เขานั่นแหละครับเวอร์นิดๆ <laughs> ก็ feel เขาว่าเป็นอย่างเงี้ย อนาคตมันจะเหมือนว่า จะแปลได้ว่า คุณซื้ออนาคตอยู่ในกำมือคุณได้ไหมมันความหมายเดียวกันไหมอ้าวก็โทรศัพท์เรา อยู่ในมือเราหรือไม่ก็อนาคตอยู่ในกระเป๋าคุณ อะไรอย่างงี้ป่ะ ไอ้ไลน์เนี่ยไอ้โฆษณาไอ้ข้อความเนี้ย ผมว่าผมเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะเดี๋ยวต้องขอเวลาไปค้น มันมีฮะ โทรศัพท์บางรุ่นของใครไม่รู้เนี่ยเคยใช้ message ประมาณเนี้ยอนาคตอะไรแนวแนวเนี้ย มาดูภาษาอังกฤษ ที่เขาใช้บ้างอะ So this is what the future feels like <laughs> แม่ของ 40,000 นะอันนี้ของ 40,000 มาดูของ 3,000 บ้าง แม่พูดไปก็ขำไปนะ ของ 3,000 เนี่ย รับข้อมูลอัปเดตล่าสุด ด้วยการอัปเกรด OS ได้ถึง 6 รุ่น และการอัปเดตความปลอดภัย คือพูดง่ายๆคืออัปเกรด ซอฟต์แวร์ 6 รุ่น ถ้าผมตีความคือไอ้6รุ่นต้อง major นะ major update นะ อย่างเช่น major เนี่ยสมมุติว่า ปัจจุบันเราเวอร์ชัน12 major ก็ต้อง 13 ไม่ใช่ 12.4 12.5 อันนี้มันหมายถึง6รุ่นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าให้ผมคิดมันต้อง6รุ่นแบบนี้นะ 12 ไป 13 เรียก1รุ่น ถ้า 12 ไป 12.3 12.4 ไม่เรียก1รุ่นนะ ยังไม่ถึงรุ่น <laughs> ยังไม่ถึง1รุ่น อะไรประมาณนั้น นี่เป็นการโฆษณา จะเห็นว่า ถ้าเรามองคิดแบบ ซีเรียสจริงจังหน่อยก็คือว่าของ 40,000 เนี่ย เขาขายในสิ่งที่มัน จับต้องไม่ค่อยได้ครับ เขาขายอนาคตที่มัน อนาคตอาจจะยังไม่มาถึง หรืออาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัด แต่เขาขายแล้วครับ นี่คือของ 40,000 สำหรับความคิดเห็นผมนะ ไม่ได้ว่า เขาขายแบบนี้ไม่ดีนะ เขาขายความหวัง ขาย พลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป อะไรแนวนั้นนะสำหรับที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึก perception ของผมคนเดียวอะ ดูของ 3,000 นะ การันตีครับ ขายความชัวร์ ของ 3,000 ขายความชัวร์ครับ 6 รุ่น ไม่ถึงมีโวยวาย เพราะอันนี้คือเว็บไซต์ทางการ ไม่น่าจะเป็น เว็บไซต์ปลอมนะ อันนี้เว็บไซต์ทางการของ Samsung ประเทศไทยอะ samsung.com/th ขายความชัวร์การันตีว่าคุณได้ 6 รุ่นนะ คุณซื้อ A7 A07 ไปเนี่ย ไม่ว่าจะ เปิดเครื่องมาปั๊บ เวอร์ชันอะไรปั๊บ คุณตอบ A6 รุ่น คุณว่าอย่างนั้น ส่วน major หรือไม่ major อันนี้ก็ว่ากันอีกที เพราะผมตีความประโยคนี้เป็นว่าต้อง major เท่านั้น major change เท่านั้นคือ ซอฟต์แวร์อัปเดตใหญ่เท่านั้นนะ อีกลายหนึ่งฮะ iPhone ก่อน The thinnest iPhone ever with the power of Pro Inside Inside เราเคยได้ยินมาก่อนนะ สมัยนานแล้ว ปิดข้างๆเคสคอมพิวเตอร์ PC Intel Inside อันนี้ Pro Inside นะฮะ Thinnest ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ เขาเทียบระหว่าง ตัวของเขาเองอะฮะเขาเทียบระหว่าง iPhone ของเขาเองเขาก็วัดได้ Thinnest อยู่แล้ว Power แหมสเปคของ 40,000 จะเปรียบเทียบสเปคอะไรกับของ 3,000 ความแรงความชัดความคมความเสียงเสริงก็คงจะดีกว่านั่นแหละสันนิษฐานเอามาดู A07 ฮะ การออกแบบที่เพียวบางและทันสมัย เพียวบางถือว่าเพียวบางไหมสำหรับ ไซส์ขนาดนี้สำหรับผมก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ถืออยู่ใน category คำว่าเพียวบางใช้ได้และทันสมัย เขาไม่บอกว่าเครื่องเขาแรงอยู่แล้วล่ะครับเครื่อง 3,000 นะ หรือเครื่องเขาแน่นอยู่แล้วแต่ว่าทันสมัยเป็นการออกแบบที่ทันสมัยไม่ได้พูดถึงสเปคไม่ได้พูดถึงไอ้ชิปแชปชิปไอ้กล้องแก้งอะไรนะครับการออกแบบที่ทันสมัยแล้วแต่คนมองฮะทันสมัยไม่ทันสมัย ข้างล่างก็มียกระดับประสบการณ์ใช้โทรศัพท์ไม่มีอะไรมากอันนี้ประมาณนี้ก็ถือว่า 07 เนี่ย ยังดีอยู่ ที่ผมพูดถึง 07 บ่อยเพราะว่าแหม low cost อะคุณ ของราคาถูกมันก็น่าสนน่ะแต่ iPhone นี่เขาก็แหมเขาก็ไปทางนู้นไปอย่างว่าไปทางอนาคตอะไรไปของเขาไป อันนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้ แล้ว iPhone เนี่ย ถ้าเป็น message ตัวนี้ก็คือ ค่อนข้างจะกลับลงมาจากความเป็นจริง คือเข้ามาสู่ความเป็นจริงมากกว่าไอ้ message แรกที่ผมชี้ให้เห็นก็คืออนาคตอะไรอยู่ในความรู้สึกของอนาคตอะไรของเขานั่นน่ะ อันนั้นค่อนข้างจะเว่อร์ไป ออกไปทาง space adventure ไปหน่อยออกอวกาศไปหน่อย อันนี้กลับมาสู่ความเป็นจริง มากขึ้นนะ ในระหว่างที่ผมกำลังจะไปหาไอ้ คำโฆษณาไอ้ future อะไรกับโทรศัพท์ผมได้ไปเจออันหนึ่งฮะ ของตัว Galaxy ฮะ ตัว Galaxy เนี่ย Samsung Galaxy S25 Edge เขาเขียนว่า The Future of Slim ฮะ ผมเข้าไปดูเว็บไซต์ปรากฏว่ามัน พูดถึงเรื่องสเปคของตัวนี้ไว้ที่ความหนาที่ 5.8 mm มิลลิเมตร ส่วนความหนาของ iPhone Air คือ 5.64 อันนี้บางกว่า ใช่ไหมครับ อันนี้บางกว่าคือ iPhone ก็ยังบาง 5.8 5.64 iPhone ก็ยังบางกว่าครับแต่ S25 นี่น่าจะออกมาก่อนนะiPhone ก็ยังบางกว่าอีกตามสเปคบนกระดาษนี่ น้ำหนัก S25 163 กรัม น้ำหนัก iPhone Air 165 กรัม ต่างกัน 2 กรัม ประมาณนี้ แต่ไอ้ future นี่มันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ผมนึกได้นะหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> กลับมา A02 กับ iPhone Air กันต่อA07 กับ iPhone Air กันต่อ iPhone Air เครื่อง เขาบอกว่าแบตเตอรี่ก็อยู่ได้ทั้งวันนะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าไอ้เนี่ยมันเป็นแค่เริ่มต้นนะ โอ้โหอันนี้ผมว่ามัน ใช้ได้เลยฮะไอ้ข้อความนี้ คือแค่เริ่มต้นหมายความว่า เขาอาจจะหมายความว่ามันต้องพัฒนาต่อไปนะ เราก็พัฒนาอยู่พัฒนาต่อไป ต่อไปอาจจะอยู่ได้2วัน นี่อันนี้ผมว่าข้อความนี้สวยมากเลย ส่วน A07 ผมดูหัวข้อใหญ่ไม่ได้พูดถึงแบตเตอรี่เลยนะ แหมก็ของ 3,000 นะฮะ ไอ้เรื่องสเปคเรื่อง ความสามารถอะไรแบบเนี้ย ในทางเทคนิคเรื่องสเปคเรื่องเทคนิคของเทคนิคมันก็ สู้ไม่ได้มันก็ไม่แปลกหรอกครับ 40,000 กับ 3,000 นะ ผมเอาตัวนี้มาเทียบแทนแล้วกันทนคุ้มใช้ได้นานนี่ไง <laughs> อึดไว้ก่อน มาโชว์การเปียกน้องเปียกน้ำอะไรสักหน่อย เห็นว่าทนได้มาตรฐานอะไรของเขาไปก็ iPhone ก็คงทำได้แหละครับผมว่านะแต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นหัวข้อใหญ่ในการที่จะเขาในการโฆษณาโปรโมทถามว่าใช้ได้นานจริงไหมถ้าใช้อย่างผมมาใช้ได้นานนะ นี่ก็ยังไม่เสียเลยหล่นก็มีนะป้องแปงป้องแปงหล่นพื้นเลย อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบ คือเทียบระหว่างของแพงของถูกอะว่าเขาขายของกันยังไง คือสำหรับ A07 เนี่ย ในราคา 3,000 แล้วเทียบกับแบรนด์ซึ่งเป็น Samsung แล้วเนี่ยพัฒนาการมายาวเนี่ยผมว่าไม่มี ยี่ห้อไหนในราคา 3,000 นะ และใช้งานแบบ overall นะทุกอย่างแบบไม่ใช่แบบเฉพาะเจาะจงไปด้านใดด้านหนึ่งจริงๆใช้ ทั่วไปทุกอย่างอ่ะผมว่าตัวนี้น่าจะหาคนเทียบยากนะฮะ หาแบรนด์อื่นเทียบยากแล้วในราคา 3,000 กลับได้ชื่อเสียงของแบรนด์อย่าง Samsung ไปใช้ 07 แล้วนะฮะ ผมว่าเขาน่าจะไล่เลขนะ 02 03 04 05 06 07 คงไม่ 03 แล้วโดดไป 07 เลยมันดูแปลกๆอ่ะ <laughs> คือถ้าไล่ซีรีส์ไล่เวอร์ชั่นไล่มาแบบนี้ก็ พัฒนาการก็ยังต่อเนื่องแล้วการ พัฒนามาถึงซีรีส์นี้เนี่ยมาถึงเวอร์ชั่นนี้เนี่ย มันแสดงออกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ผมสันนิษฐานว่ามันก็ต้องมีคนใช้แหละครับ ผมไม่เห็นตัวเลขเขานะว่าขายได้เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่สำหรับลายผลิตภัณฑ์นี้ product line ตัวนี้เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเขาทำซีรีส์ต่อเนื่องทำเวอร์ชันต่อเนื่องมามันก็คงจะขายได้นั่นแหละผมก็อยากซื้อเลยตัวเนี้ยแต่ว่าของผมมันยังไม่เสียสิ จะไปแกล้งทำให้เสียมันก็ น่าเกลียดเกินไป จะแกล้งทำให้มันเสียแล้วก็หาเรื่องซื้อใหม่มันน่าเกลียดนะมันดู เสแสร้งเกินไปนะไม่หรอกครับก็ใช้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ มันเหมือนกับละครหรือว่าภาพยนตร์นะอย่างภาพยนตร์บาง ซีรีส์จีน บางเรื่องนี่ผมชอบดูนะ มี10ตอนนะฮะจบแล้วแสดงว่าคนอาจจะไม่อยาก เรตติ้งไม่ดีแต่เนี่ยก็วิ่งมาถึง A07 เนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบกับซีรีส์ต่างประเทศหรืออะไรเนี่ย ถ้า5ซีซั่นขึ้นไปแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้ติดแล้วฮะ เต็มกลืนแล้วอ่ะคือ5ซีซั่นนี่เต็มกลืนแล้วสำหรับซีรีส์นะสำหรับผมนะ ซีซั่นที่6ที่7นี่ก็ต้องหาทางลงแล้วหาทางปิดแล้ว หาทางอวสานแล้วเพราะมันเต็มแล้วอ่ะ ถ่ายมา5ซีซั่นแล้วเนี่ย เผลอๆ5ซีซั่นนี่ถ่ายมากกว่าปีไม่ใช่ปีละซีซั่นด้วยมั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอ่ะ สำหรับอายุเฉลี่ยของซีรีส์ผมว่า5ใครถึง5แล้วเนี่ย มันประสบความสำเร็จแล้วแหละ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งคงไม่ขาดทุนแล้วมั้ง ประเภท2ซีซั่นแล้วจบนี่ก็คงก็รู้ๆกันอยู่ว่าคงจะไม่ work หรือว่าจะโดน อะไรสักอย่างกีดกันก็แล้วแต่ แล้วขออีกนิดนึงนะนอกเรื่องแต่อันนี้ผมก็ สงสัยอยู่นิดๆอยู่คือผมเคยสงสัยว่าที่อเมริกามี Authorize ร้านขายของ Apple ไหม เหมือนคล้ายๆว่าพูดง่ายๆคือเป็นตัวแทนจำหน่ายไหม ประโยคนี้ที่อยู่ใน เว็บไซต์โฆษณา iPhone Air เนี่ย เขาเขียนเลยบอกว่า why Apple is the best place to buy iPhone อ่ะถ้ามี best ก็ต้องมีไม่ best ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ภาษาอังกฤษกลาง .com เพราะฉะนั้นที่อเมริกามีนี่แน่นอนนะ Authorize คือตัวแทนจำหน่ายแน่นอนที่ไม่ใช่ร้านของเขาแล้วก็รับไปขายอะไรแบบนี้มีแน่นอนผมเดาแล้วเลยจากประโยคนี้ของเขาเนี่ย และประโยคนี้ของเขาก็แสดงออกให้เห็นว่า เขาไม่ต้องการตัวกลางหรอกถ้าเลือกได้ เขาถึงบอกว่าเขาว่าดีที่สุดนะถ้าจะ buy iPhone เนี่ย คำว่า Apple เนี่ย มันอาจตีความได้สองทางก็คือร้านที่เป็น store ที่เราเข้าไป Apple Store ที่มัน มีสวยๆเป็นกระจกกระจกหรืออะไรอย่างเงี้ย ออกแบบมาเท่ๆกับอีกอันนึงก็คือเว็บไซต์ แน่นอนนะครับมีสองทางอยู่แล้ว ต้องเป็นร้านของเขาเองไม่ใช่ Authorize นี่ผมสันนิษฐานนะครับ เพราะมันเป็นเรื่อง basic ความคิดอยู่แล้วที่ว่าเราก็ไม่อยากผ่านคนกลางหรอกจัดการเอง ต้นยันจบมันก็ดีกว่าถ้ามันทำได้นะ ทำไมไม่ปวดหัวปวดหรือว่าเปลืองทรัพยากรจนเกินไปนะ ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ ช่วยการสนับสนุนช่องนี้กันได้นะตามหมายเลขที่ขึ้นไว้ให้ ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปอ่าน วิธีการทำที่ ในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป